ไปคนเดียวนี่ชาที่นี่มันกลาสงสนามรบกทำไมถึงออกมาแบบนี้โจดิชานักชาดโดนดีๆอยากกบกที่ออกมาที่นี่เพราะว่าหญิงเป็นห่วงเธอหญิงกลัวว่าเธอจะมีอันตรนายหลังจะทำอะไรแบบนี้อีกถ้าหาาว่าจเป็นตรายไปเราเราเชิจะไม่ให้ไปตัวเองเลยรู้ไว้นะิสงครามแบบนี้มันอันตรายมาก มีอะไรก็ตามประชาชาประชาชาติมีอะไรประชาชาติประชาชาติม <electronics> <to the UK> ีอะไรไปต่อค่ายปะวะเม่อไไปดูแัเยไปดูันเลยไปดูยไปดู

เสียงดัง ah? ่ะม in no euh. ึงก็บอกว่าดีๆส okay. ิวะไม่ไ huh. ด wow. ้เลยแล้วมาสู้เอามันมาทำไมเนี่ยเพื่อนชายไม่ปโดนใครอะอะไรเนี่ยหมูมาเลยแรงะจังมึงชื่อหูใครมึงอ่ะเอทผมมานั่งดูที่เกมไม่ยงกับใครเลยมีใครเรื่องหมูเอตุนลิ้มหนาวหนาวปะยืนอยู่นั่งอยู่เฉยเลยแม่ ไปวะมันกลับไปแล้วเไปยังหุนเลยหุนเยอะยังคอยมาทุนใจเย็นพี่แก้มเข้าสู่และจะที้งตายแล้วพี่นี่พี่ขอนพินาศาไม่เป็นไรนะหายไม่หนีมาดูเหมืว่ากองค่ายเลยเก้ดถุงศัตรูเนี่ยมันเผาไหม้หมดแล้วันนัานเลยหว่าที่หน้าที่อย่างนี้ได้ยังไง นี่ทะลุระองค์ท่านแล้วก็ท่านต้องโดนโทษสถานหนักไปแน่เราขอยอมรับผิดแต่โดยดีไม่มีข้ออ้างอะไรทั้งนั้นแต่ถ้าหาข้ออาไม่มีใครเป็นอะไรก็ดีแล้วถือว่าสุดครั้งนี้เราได้รับชัยชนะที่ว่าตอนนี้เราที่ยกกองทัพตัดสุดทชัยปริการกระเถิบไปน้อกไปพี่ไม่มีใครเป็นอะไรทั้งนะทุกคนปลอดภัยดีฐานก็ตัดมือได้ตัดมือหลวงตัดมือตัดมือชมปาร์ตี้ก็ ไม่เป็นไรลูกแล้วยังเหลืองแผนการก็ดีของก็มีเหผนการดีเหรอมีสิลูกแล้วก็ยุ่ยมันแตกกันเองี่พี่น้องก็มีเลยองค์ชีวิตร่ังกายก็อยู่ในกำมือของเราเลยไปไปลูก